สวัสดีครับทุกท่านครับ นี่คือถนนวิจิตรนครในเมืองศรีสะเกษนะครับ วันนี้ศรีสะเกษ Province Thailand นะครับพาทุกท่าน ไปชมบรรยากาศของตลาดหอมแดงนะครับเป็นตลาดที่ขายหอมแดงแล้วก็ กระเทียมนะครับของจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ผมกำลังวิ่งอยู่ถนนวิจิตรนคร มุ่งหน้าไปยังตลาดท่าเรือนะครับ บริเวณที่ขายหอมแดงเขาจะเรียกว่าตลาดท่าเรือนะครับ ซึ่งเป็น ตลาดเก่านะครับตลาดท่าเรือแล้วก็มีตลาดแห่งใหม่เกิดขึ้นมาอีกนะครับตลาดหอมแดงแห่งใหม่ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับมี พ่อค้าแม่ค้ามาขายหอมกระเทียมกันเยอะทีเดียวเลย เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นลำห้วยสำราญนะครับในเมืองศรีสะเกษ ตอนนี้ก็กำลังจะถึงตลาดท่าเรือนะครับซึ่งเป็นตลาดหอมแดงเก่านะครับ ตลาดหอมแดงเก่านะครับนี่ครับอยู่ขวามือนะครับคุณผู้ชม เป็นตลาดหอมแดงเก่านะครับทางด้านขวามืออยู่เยื้องๆกับปั๊มปตทนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่าน ขี่รถมาชมเมื่อก่อนนี้คึกคักมากๆนะครับตรงนี้ มาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหก นะครับสู่ หกสิบหก นี้ก็ตลาดก็ซบเซาแล้วก็เงียบเหงานะครับเนื่องจากว่าปี หกสิบห้า น้ำท่วมใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตลาดใหม่กันนะครับทีนี้ เมื่อมาถึงท่าเรือแล้วก็แยกไฟแดงตรงนี้นะครับถ้าไปตลาดใหม่จะต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ นี่ครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้ ตลาดใหม่จะอยู่ข้างๆกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาศรีสะเกษบริหารธุรกิจนะครับนี่ครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาบริหารธุรกิจนะครับ นี่ครับตลาดหอมแดงใหม่นะครับซึ่งคึกคักทีเดียวนะครับคุณผู้ชม เอาละครับเดี๋ยวผมจะจอดรถแล้วก็พาทุกท่านลงไปเดินชมตลาดกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับพี่น้องครับก็คือบรรยากาศของ ตลาดหอมแดงในในรถในโลละห้าสิบบรรยากาศนี่คึกคักอีหลีครับพี่น้องสุดยอดเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาทุกท่านนะครับไปย่างเลาะเบิ่งได้ครับพี่น้องวัน นี้ครับหัวใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องครับ อยู่ในรถนี่โลละห้าสิบบาทนะครับพี่น้องครับโลละห้าสิบบาทในรถนี้นะครับ ห้าสิบบาทครับ ขอบคุณครับนี่มานะนี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่ง หัวบักใหญ่ๆงามๆเลยโลเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ สี่สิบบ่ครับโอ้งามงามพี่น้อง สุดยอดโลละสี่สิบบาทนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับ ตลาดหอมแดงแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับคึกคักมากๆเลยครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องครับโอ้คึกคักหลายครับพี่น้องครับตลาดหอมแดงศรีสะเกษครับพี่น้องครับ นี่ครับ สุดยอดโอ้กระเทียมก็มีนะครับพี่น้องครับ กระเทียมก็มีใหญ่ๆนี่โลจักบาทเนาะครับเนี่ย โอ้ยหัวบักใหญ่หนึ่งสี่สิบห้านะครับพี่น้องถือว่าถูกมากเลยนะครับพี่น้อง
ซื้อแน่
อ่ากระเทียมก็มีครับครับ
เดี๋ยวไปย่างเรากันน่ะ
เดี๋ยวสิพาทุกท่านนะครับเดินชมนะครับพี่น้องครับคุณละเพิ่นกำลังมีการซื้อขายกันอยู่ทั้งพุ่นนะครับพี่น้อง หอมแดงศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับของดีศรีสะเกษบ้านเฮาครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับเดินชม บรรยากาศของตลาดหอมแดงศรีสะเกษครับพี่น้องครับตลาดเริ่มแล้วเด้อครับพี่น้องช่วงนี้หอมแดงกำลังออกแล้วครับพี่น้องครับเพิ่นเก็บกู้หอมแดงแล้ว แล้วก็เริ่มเอามาขายกันแล้วนะครับอยู่ตลาดแห่งใหม่นี่แหละครับพี่น้อง ตลาดใหม่ หอมแดงศรีสะเกษหรือว่าตลาดใหม่หอมดีศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นตลาดหอมแดงที่คึกคักที่สุดของจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับตลาดนี่ ตลาดก็สะอาดสะอ้านดีนะครับพี่น้องครับ เป็นลานคอนกรีตอย่างดีเลยครับพี่น้องครับ ตลาดเพิ่นนี่เป็นลานคอนกรีตครับพี่น้องเบิ่งครับ สะอาดสะอ้านแล้วก็ตลาดกว้างใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศของการซื้อขายหอมแดงศรีสะเกษครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศ สดๆจากตลาดหอมแดงศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังทำการซื้อขายกันอยู่นะครับตอนนี้โอ้คึกคัก นี่แหละครับป้ายตลาดเพิ่นนะครับตลาดใหม่ค้าส่งหอมกระเทียมพริกและสินค้าเกษตรจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆจากตลาดเลยครับพี่น้องครับ ถือว่าคึกคักมากๆนะครับเพราะว่าฤดูกาลเนี่ย หอมเริ่มที่สิออกมาแล้วก็หอมหอมดีนะครับพี่น้องครับปีนี้ ฤดูกาลของหอมกระเทียมก็เริ่มออกมาหอมแดงมากกว่านะครับพี่น้องครับ กระเทียมนี่ยังบ่ทันได้มานะครับพี่น้องครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับก็คือบรรยากาศของตลาดหอมแดงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับเช้าๆแบบนี้ก็เริ่มคึกคักตั้งแต่ประมาณจากตีหนึ่งตีสองพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มมาแล้วนะครับ พ่อค้าแม่ค้าหอมแดงของศรีสะเกษเฮานะครับ พี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ